สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคน วันนี้เรามาทำต้มเส้นไก่กันนะคะ อันดับแรกใส่รากผักชี ล้างไก่ทำความสะอาด หั่นเรียบร้อยใส่หม้อ ตั้งไฟค่ะ ตามด้วยหัวไชเท้า ล้างทำความสะอาด หั่นเรียบร้อยใส่ลงไปเช่นกัน ซีอิ๊วขาว ยอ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 ใส่ลงไป ตามด้วยซอสฝาเขียว ยอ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 ใส่ลงไป ตามด้วยเกลือนิดหน่อย ผงปรุงรสรสไก่นิดหน่อย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตั้งไฟต่อจนน้ำเดือด ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดหน่อย ช้อนฟองออก ทุกอย่างน้ำเดือดดีแล้ว ใส่เลือดไก่ลงไป ตั้งต่อไปให้น้ำเดือดอีกครั้ง ว้าว น้ำเดือดดีแล้ว ใส่วุ้นเส้นแห้งลงไป ตั้งต่อไปให้วุ้นเส้นสุก อันนี้เราทำเยอะมาก กินกันหลายคน ว้าว น้ำเดือดมากเลย น้ำเดือดดีแล้ว วุ้นเส้นสุกแล้ว เราปรุงรสกัน ใส่พริกไทย ปรุงรสเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย ใส่น้ำตาล น้ำส้มสายชู พริกป่น คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ผักตามชอบ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ อร่อย